ไม่รู้เห็นเห็นมันบอกเห็นมันพิมพ์มันน่าจะเปลี่ยนชื่อ ใช่ใช่ใช่เนี่ยมันแล้วมันก็ชื่อมันด้วยพี่ไม่เชื่อดู
แอดมินแบงค์ห้าดาวฮีโร่แล้วพี่
ตอนแรกมันเป็นตัวมันสี่ดาวตัวมันสี่ดาวอยู่จำได้กูเคยตอนนั้นเคยเล่นกับมันคนนึง
ยังยังไม่หยุดคุยกันอีกใช่ไหม
ยังดิพี่
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวก็คุยกันพี่
อะไรบอลมึงถือไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ตบหัวทิ่มเลย
ผมมีพกบอมแล้วผมซื้อมาแล้วอ้าวพี่คิวเก็บของก็ปิด ผมลงทุนซื้อเลย นี่บอม พกบอมมันยังไงอ่ะไอเล็งเป็นบ้าง ไม่มีใครยาว
บอลเอ้ย
ยาว
มึงจะแปะหรือจะอะไรเนี่ยมึง
ยาววิ่งมากมันตัวนึง
โอ้บอล
โอ้โห
โคตรมั่วเลย
โอ้
ยาอ่อน
ก็บอกอยู่สามแยกวิ่งแน่เลยเมื่อกี้นะ
ถอยถอยลงมาก่อนก็ได้
สามแยกตัวหนึ่ง
สามแยกหนึ่ง
เออรู้แล้ว
ไอเนี่ยหนังสือเอียงอะ
เออเออกูคอยให้มันเข้ามาน่ะ
ห่วยเอ้ยปล่อยมายิงกู
ใครดูใน
เล่น
ก็มันเมื่อกี้
บีป่ะเนี่ย
มั่วมากเลยเฮีย
ก็พูดอยู่ว่า
ใครดูในบีป่ะเนี่ยเอ้าไอ้เหี้ยมึงไม่มีคนดูในบีเหรอ
เมื่อกี้ก็พูดอยู่ว่า
เออ
โอ้ดูเพื่อนหน่อยก็ได้มั้ง
สามแยกตัวหนึ่งอ่ะพี่คิวไม่เยอะนะล่าสุด อยู่อ่ะพี่ไว้
แค่นี้นั่นตาย
ห้องรับ โอ้ห้องรับสาหัสมากหน้าแดงด้วยนะ
สวยตายแล้วตาย
ใจเย็นใจเย็นเหลือตัวเดียว
เสียงอยู่แถวนี้ป่าวะกระโดดอยู่ยาวป่ะ
เอาให้ชัวร์
เออตัวเนี้ยมันมียาวตัวนึงนะพี่
มึงปิดมุมหน่อยก็ได้มั้งชอบแบบยืน
มานี่ดีกว่ามานี่ดีกว่า
นี่เออมึงอยู่โซนเนี้ย
ตัวนี้ซองนะ โมบอก
ใช่เหรอพี่โมมีคนนะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ห้องรับอยู่ห้องรับห้องรับ
ห้องรับ
โดดแล้วสามแยก
โดดสามแยก
โอ้โหเหี้ย
โหกล้วยเอ้ย
<laughs>
เอากระโดดแท่นนะขึ้นเชื่อมไปอ่ะ
ยิงพลาดอย่างว่าว
อยู่สามแยก สวย
ไอ้ไอ้ไอ้
อ้าวผมค้าง
ไอ้กล้วยเหี้ย โอ้โหยิงโคกใส่ตัวเองควายยิ่งหาย
ผมมึนอยู่อย่าเพิ่งอยู่ เออจากจากคิดว่าเต็มเต็มอ่ะ
มึงกันกันมึงตั้งสติเล่นหน่อยดิเหี้ยเดี๋ยวกูเลิกแม่งไง
เออหัวร้อนเลยนะ
โอ้โหกูโดนหลอยสองรอบเลยเนี่ย
รอบเดียวดิเกมเพิ่งมีรอบเดียว
ยาวมาตัว
คนก็มั่วพี่ชอบ เคมอไม่ได้ตั้งเลย ผมขอตั้งห้องอีก่อนนะพี่ไว้แป๊บนึง ผมมาซับแล้วพี่ อยู่ไหนพี่ไว้
อยู่โค้งเหรอ
โอ้ย
ท่านโดดเหรอ
นั่นเองนั่นเอง
สวย
เจ็บมาก
ถอยไปแล้วโดนพกบอมอีกนัดหนึ่งด้วย อยู่อยู่อยู่เอลึกอะ โดนพกบอม โอ้โหมันเจ็บอยู่นะใจเย็นแท่นตัวนึงอะ
โหอยู่ของดูของเอบ้านบ้านมันบ้านมันถังเคาน์เตอร์
โอ้ย หน้าบ้านหน้าบ้าน
สาหัสนะสาหัสมาก
เฮ้ยช่วยพี่ต้อมหน่อยเฮ้ย
โอ้โหยิงตัวไม่โดนเลยว่ะ
ขวา
ไปเลยดิมันสาหัสแล้ว
มันออกจากเคาน์เตอร์ไม่ได้เลย
เข้าพร้อมกันดิ
ไปแล้วนั่นไงเอ
โอ้โหดูเดินดิ
โอ้โห
า โม
อยู่ไหนอะ ผมก็งงอะ
มันอยู่ข้างใน
ห่วย ไปเลยโมไปเลย
ไปค่อยๆย่องไปก็ได้มั้ง
โอ้ยหลุด
สองหัวเบ๊ะเลย
โง่ไหม
โง่ โง่คูเลยด้วย
นั่นน่ะโค้งเอข้างหน้ามึงอ่ะ โค้งเอข้างหน้าไม่เห็นไงแวบนึงเมื่อกี้อ่ะ
หลายมืออะ
เดี๋ยวก็โบ๊ะเหมือนผมอะ โบ๊ะ
เชื่อเดี๋ยวสัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งจ้อง
ยิ่งโง่กว่า
กูเห็นอยู่เมื่อกี้อ่ะหลังมันอ่ะแวบๆอ่ะซ้ายมืออ่ะจะโกหกทำไม
เออ
เออ
เออเมื่อกี้อะโดนโบ๊ะโบ๊ะกันเลย
ใจเย็น
เมื่อกี้ใครว่าผมวะจำได้นะ ใครบอก ใครบอกพี่ ไม่มีใครดูยาวเหรอจ๊ะแท่นเอโดดแล้วจ้ะ
เอไวเอไวเอไวแล้ว
แต่เจ้าแท้เดให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
ตายคู่เลย
เหี้ย
เฮ้ยแล้วแล้ว
เอ้าโดนระเบิดไอ้เหี้ยเป็ด
มามา มากันหมดเลยที่คิวดูดูหลัง
โอ้โห
มีอีกมีอีก มีโดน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  ไปเลยถอยมา
โดนแล้ว สวย ของเอของเอ
อยู่ ไปดิล็อกให้ไม่วิ่งเหรอเหลาปะล่ะ
สาหัสไปโดนพกบอมไปแล้วยิงให้โดนก่อนเถอะ
ทำเหี้ยอะไรก็ทำเถอะ
ปุ๊บปุ๊บไปคิวหรอก วิ่งไปไหนแล้วอ่ะ
ไปดิ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้อยากจะพกไอ้เหี้ยเหลือเจ็ด
โอ้ยเอ้ยปาดหน้ากูอีก
ไอ้นี่
คิดว่ามึงเป็นแชมป์โลกเหรอ เหลือเจ็ดเจ็ดไม่เย็นบก
ไอ้เหี้ยโดนท่านเอมาโดนพกบอม ได้โดน
เฮ้ยแต่มันมีไอ้ตัวยาวช่วยพี่ไหวไม่ได้
ดูไม่เอาซากกูไปแดกหมดเลยไอ้เหี้ย
มึงดูมึงดูไอ้ห้าตัวนั้นน่ะศูนย์สาม
<laughs> สวยว่ะ
เหี้ยศูนย์สาม
มึงเล่นมึงอย่าแบบอย่าเอาปืนใช้ของเกรียนเลยแบบตั้งใจจะใช้
เฮ้ยถ่ายรูป
โอ้
อันนึกออกนึกออกนึกออก
แค่เฉพาะอย่างนั้นดิ ของเอสาหัส
ไม่ลงไม่ลง
เชื่อมเชื่อมเชื่อมเข้า
เชื่อมเข้า
พี่ไว้ระเบิดพี่
ไม่โดน
ร เฮ้ยมันเจ็บมากพี่ไว้สวยพี่แท่นเอแท่นเอคุมคนเดียวแล้ว พี่ไว้เหลือแท่นสองเป็นโค้งเออะ
สาหัส
โค้งเอพี่โค้งเอโค้งเอโค้งเอ ตัวนี้โค้งเอโค้งเอโค้งเอ
อีกตัวหนึ่งของเอ
ขวาขวา โคตรเกรียนอะ
อืม
เปลี่ยนระเบิดก่อน
เกมสัตว์เลย
รัสเซียเลยครับ
มึงถ่ายคลิปไว้อยู่ปะเนี่ย โอ้เหี้ยแล้วบันไลเลย
โอ้โห ถ่ายนานใช่
ไม่เป็นไร
แล้วมึงจะเอาลงที่ไหนเนี่ย
ฮะ ก็ตัดต่อไง
YouTube เหรอ โอ้ไม่เกรงใจคอมเวลากูโหลดเข้ามากด
ตัดต่อ
สามแยกเว้ย
สามแยกเข้า
หันไปดูอยู่เนี้ย เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
แค่นี้จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ดูสามแยกกันนะ
พี่พี่พี่ต้อมหันไปดูแล้วพี่
สามแยกตาย
มาซับพี่ไว้ต่อ
สามแยกอีกตัวอยู่ด้านขวา
อ๋อ
ตาย
เชื่อมเข้า สามแยกตาย
ดันขึ้นดิ
อยู่เชื่อม
ไหนอะ
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
เอาพกบอมอยู่ข้างในเอ้าอยู่เข้าเอ็มแล้วเข้าบีมแล้ว
ไม่รู้หายไปไหนละ
เข้าหนีหนี
ปิด